เราทำชุดชุดหนึ่งราคาเท่ารถเก๋งอะ คุณคิดว่าคนรวยโง่อะเขาไม่ได้โง่ เขาฉลาด เขาต้องการสิ่งที่ตอบสนองเขาได้สูงสุด สมัยก่อนเสื้อเราขายชิ้นละ ห้าพัน ขายไม่ได้ เซลล์ก็ยังขายไม่ได้ ตอนนี้เราก็ทำเสื้อให้ดีขึ้น ก็ขายชุดละ สองหมื่น ลงโปรโมทปุ๊บ ก็มีคนโทรปั๊บ ก็ต้องรอคิว แฟชั่นคือ believe in believe ถ้าเราทำในสิ่งที่เราเชื่อ แล้วเชื่อว่าสิ่งนั้นมันดี มันคู่ควรกับคนที่ได้พบเห็น แล้วเขาจะตัดสินใจซื้อก็ทำสิ แล้วเราทำอาชีพเดียวไม่เปลี่ยนมา สี่สิบ กว่าปี เราทำธุรกิจจากเล็กจริงๆอ่ะ จากเงินลงทุนที่พี่ๆน้องๆก็ช่วยกันมา สามแสน แล้วมันก็โตแบบโตน่าเกลียดอ่ะ โตปีละ สามสี่ เท่า สามสี่ เท่า เมื่อโตถึงจุดหนึ่งมันก็รู้สึกว่าโอ้ ทุกอย่างมันก็ไม่ได้ยากเกินไป มันก็ทำได้นี่ ถือว่าเจ๋งมากอ่ะ คือภาพลักษณ์หน้าตาธุรกิจมันดีไปหมด เจอธุรกิจต้มยำกุ้งมันก็พังทลาย จะบอกว่าต่ำสุดในชีวิตของธุรกิจเนี่ยมันน่าจะถือว่าต่ำสุด เพราะว่าคนหนุ่มอายุไม่ถึง สี่สิบ ปีเป็นหนี้หลักพันอ่ะ <laughs> มันก็เป็นหนี้จริงๆอ่ะ เพราะว่าเจ้าหนี้เราบังเอิญเขาเชื่อเรา แล้วก็หวังว่าเราน่าจะเป็นคนหาเงินให้เขาได้ ก็เลยให้เรากู้เยอะ แล้วมันก็เห็นการเติบโตที่ไปได้ดี แต่ว่า สี่สิบ เนี่ยมันไม่ได้สนใจเพราะกวาดเรียบหมด เราก็เป็นส่วนหนึ่งของสึนามิทางเศรษฐกิจในครั้งนั้น คือเราคิดว่าถ้าเรายอมรับปัญหาทุกเรื่อง เราปัญหามาคลี่ดูให้หมด เราก็จะรู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากวิกฤตต้มยำกุ้งอย่างเดียว มันก็เป็นปัญหาของเราด้วยเนาะเกิดปัญหาง่าย มันก็ต้องคิดทบทวนว่าเออมันมีอะไรบ้าง แต่ตอนนั้นชื่อเสียงมันดี มันดีมากๆอ่ะ เพราะว่าเราทำงาน success ตลอด ฉะนั้นการที่เรากอบกู้มามันมีทุนเดิมของชื่อเสียงอยู่ แล้วใจเราก็สู้ ทีมเราก็สู้ ก็ใช้เวลาสัก สามสี่ ปีก็เคลียร์หนี้สินค่อยๆบางลงเล็กลง แล้วก็โอ้ขึ้นลงขึ้นศาลจนจนปูโป่งอ่ะ มันท้อแล้วได้ประโยชน์อะไรล่ะ คือถามว่ามันท้อไหม มันก็เป็นเรื่องมนุษย์อะมนุษย์คนไหนเจอปัญหาเยอะๆแล้วไม่ท้อ แต่ถ้ามาถามว่าท้อไม่ได้ประโยชน์อะไร มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย นอกจากทำลายจิตใจตัวเอง ใจคุณไม่ดี ร่างกายคุณก็จะพลอยป่วยได้ ไม่เข้าใจว่าจะไปท้อทำไม ก็บอกว่าทนได้ก็ต้องทน ทนไม่ได้ก็ต้องทน ถ้าเราเข้าใจเรื่องแบบนี้แล้ว มันมีเรื่องอะไรที่ทนไม่ได้บ้างล่ะ มันเป็นสัจจะ มันมีใครบ้างนะที่มันดีหมด สำเร็จหมด มันไม่มีหรอก คือถ้ามีเนี่ย ยกตัวอย่างให้ผมดูสักรายหนึ่งแต่ผมเชื่อจากการที่ผมได้เรียนรู้จากบรรดามหาเศรษฐีทั้งไทยและต่างประเทศ วงการแฟชั่นระดับท็อปที่สุดเราก็มีโอกาสได้พูดคุย มันไม่มีหรอก แบรนด์ใหญ่ๆในโลกนี้มันเจ๊งแล้วเจ๊งอีกอะ แต่ถ้าถามตอนนี้ว่ามันรอดไหม ผมก็มั่นใจมันรอด เพราะมันมีทรายที่บอกว่ารอด คือความนิยมมา สมัยก่อนเสื้อเราขายชิ้นละ ห้าพัน ขายไม่ได้ เซลล์ก็ยังขายไม่ได้ ตอนนี้เราก็ทำเสื้อให้ดีขึ้น ก็ขายชุดละ สองหมื่น ลงโปรโมทปุ๊บ ก็มีคนโทรปั๊บ ก็ต้องรอคิว แล้วถ้าคิวมันเกิดขึ้น Data มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราจะบอกตัวเองว่ายังไงอ่ะ แต่ถ้ามาทำแล้วมันเงียบกริบ ก็แสดงว่าโอกาสกลับบ้านมีสูงแล้วนะ แต่ตอนนี้ผลแห่งการกระทำ มันเป็นผลลัพธ์ที่พอบอกเราได้ ว่าอย่างเงี้ยโอกาสที่ดีมาแล้ว แล้วโอกาสที่ดีมาแล้วเนี่ยประมาทได้ไหมไม่ได้ ประมาทไม่ได้เด็ดขาด มันต้องบอกว่าดีแล้วต้องดีอีก ต้องเคารพลูกค้ายิ่งขึ้นไปอีก เพราะเขาเริ่มเชื่อเราแล้ว วันนี้เรามีลูกค้าบินมาครึ่งโลกก็มี ตอนออกกลางก็มา แถวเอเชียก็มา แล้วการที่เขาจะยอมให้ เราทำชุดชุดหนึ่งราคาเท่ารถเก๋งอ่ะคุณคิดว่าคนรวยโง่อ่ะ เขาไม่ได้โง่ เขาฉลาด เขาต้องการสิ่งที่ตอบสนองเขาได้สูงสุดในหลักวิชาการของการทำเสื้อผ้าที่ถูกต้อง ถ้าเราทำไม่ได้คุณอย่าฝืนทำ ถ้าลูกค้าไม่ใช่คุณก็จะบอกเขาว่าคุณไม่ใช่ เราต้องเคารพซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเราเชื่อมั่นว่ามันใช่ และมันไม่ดี คุณเอาเสื้อผ้ามาคืนผมเลย ผมจะเอาเงินคืนให้คุณ ถ้าจะบอกจริงๆเราตั้งใจมาแจก แต่ว่าบางคนเขาก็อยากจะซื้อ ถามว่าขายดีไหม มันก็ดีทั้งคู่ ขายไม่ดีก็ดี ขายดีก็ดี เพราะถ้าขายได้ดี เงินที่เราขายได้ มันก็ต้องไปทำเรื่องดี คือเราต้องยอมรับว่าสังคมเราต้องบอกว่าทุกศาสนาแหละ มันต้อง believe คุณต้องเชื่อ เมื่อคุณเชื่อ คุณต้องมีแรงศรัทธา แล้วเมื่อคุณมีแรงแรงศรัทธาเนี่ย ความ success จะเกิด ความสำเร็จจะเกิด ฉะนั้นความสำเร็จที่จะเกิดเนี่ย บางครั้งก็จะบอกว่าปาฏิหาริย์ก็ไม่ผิด แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยอ่ะ มันไม่มีหรอก คือเราก็ไม่รู้เนาะ พนักงานขายเราก็บอกขอสีผึ้ง เราบอกไปเอาเอาไปเรื่องอะไร เขาบอกเออเมตตามหานิยม เด็กเอาไปทาปาก ห้าโมงเย็นแล้วยังไม่เปิดบินอ่ะ อยู่ๆก็ขายไปเทน้ำเทท่า เราก็บอกเอานะ ก็เชื่อพองาม เพราะวันนี้สังคมไทยจิตมันตก เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่คือจิตตก ไปฟังพระพูด จิตเขาแข็งแรงขึ้น ท่านให้น้ำมนต์ เขารู้สึกว่าคลายตัวอย่างรวดเร็ว แต่ว่าท่านสอนให้รู้ จริงๆก็คือ human innovation ส่วนพุทธคุณหรือภาวนาที่ท่านได้มอบให้ อันนี้ก็พิสูจน์ไม่ได้ แต่ถ้าคุณเชื่อ คุณจะเห็นว่ามันจริง